สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันเป็นวันกระดานแรกนะคะ ของหมากฮอสออนไลน์ เกมฝึกสมอง ประลองความคิด คอนเซปต์ป้องกันหลงลืม เพิ่มรอยหยักในสมองให้คงสภาพไว้ โดยการเล่นหมากฮอสใครจำมากมีโอกาสชนะ ใครจำน้อยมีโอกาสแพ้ หมากเราขึ้นเป็นรูปทรงมาตรฐานเขาขึ้นเป็นห้าแต้ม แปลงเป็นสามเรียง แล้วก็ตัดปัดขาขึ้น เราก็ตวัดหางขึ้นไป ป้องกันการเจาะสองดูเขาจะเดิน เราก็กินไปทางนี้เพื่อที่เราจะกินเขาสองแล้วเราเข้าฮอต โอกาสที่เขาเข้าฮอตเราก็ฆ่าฮอตเขาได้ เพราะว่าเราจะกินเขาอีกสอง จังหวะนี้ เขาจะเดินยังไง อ้าว เขาไม่เข้าฮอต เราก็กินไป เขาไม่เข้า เขาจะมากินตัวนี้เราก็เดินหนี ไม่ให้กิน เราก็จะเดินไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง ถ้าเขาเข้ากินตัวไหน เราก็จะใช้เบี้ยฮอตฆ่าเขา เดินไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง เป็นสองตัว เพื่อเตรียมฆ่าฮอตโอเค เราก็ขยับไป ขึ้นไปตาที่สิบ สิบแปด คู่แข่งขันยอมแพ้ไป
Hmm.
เป็นกระดานที่สองต่อเลยนะคะ เราเดินก่อน เราตัดข้าง เขาเล่นหมากตัดข้าง เซียนบางคนไม่ชอบนะคะ ที่จะให้มาตัดหน้าตัดข้าง ถ้ารู้ตัวว่าตัวเองจะโดนตัดข้างก็จะย่อเดินย่อไว้ก่อน แต่นี้เราเดินก่อนเราเดินทรงมาตรฐานตัดข้างเราก็เดินของเราไปดูซิคู่แข่งจะเดินไปทางไหน เราจะขึ้นไปที่
Hmm.
นี่ เป้าประสงค์เราจะขึ้นไปเป็นสาม สามเหลี่ยม ฐานสามตรงนี้ เพื่อที่จะยิง ยิงสองเข้าหมากฮอต อันนี้เราก็ต่อเพื่อเป็นฐานสาม เราจะให้เขากิน ถ้าเดินตัวไหนก็ตาม เราจะให้เขาเดินไปสิบแปด ยี่สิบสองไปสิบแปด เพื่อให้เขากิน แล้วเราก็จะยิงสองเขาเข้าฮอต อันนี้นะคะ เราก็ให้เขากิน เสร็จเราก็ยิงสองเข้าฮอต เพื่อที่จะเข้าฮอตไป โอกาส สี่ต่อสี่ แต่เราได้เปรียบเบี้ยสูง และเตรียมเข้าฮอต จับกินไล่กินเลย หนีเราก็ไล่เบี้ย เขาขยับเดินมาเพื่อที่เขาจะเข้าหมากฮอต เราจะปล่อยให้เขาเข้า เราจะเดินไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง เราก็ปล่อยให้เขากิน เอาฮอตให้เขากิน เราก็กินสองเขา ยอมแพ้ไปค่ะ แมตช์คู่ใหม่ เป็นกระดานที่สามนะคะ อันนี้เราเป็นฝ่ายเดินหลัง เราก็จะเริ่มต้นด้วยทรงดาว เสร็จแล้วก็ขึ้นเป็นห้า ห้าแต้ม เขาอีปุ้ม เขาขึ้นมาเป็นอีปุ้ม เราขยับไปทำท่าเจาะสอง เขาจะแก้หมากยังไง เออ เขาให้เรากิน เขาก็กินแล้วเราก็กินเขาอีกตัวหนึ่ง ขยับมาที่หก เขากินเรา เราก็ปล่อยให้เขากินไป คนละตัว หมากบังคับให้เราต้องเดินไปตาที่ยี่สิบ ไม่มีตัวเดิน ไม่ยี่สิบก็อุด หมากนี้เราเสียเปรียบ เสียเปรียบไป เขาให้เรากินเพื่อที่เขาจะกินเราสาม มาเกมนี้ต้องยอมแพ้ไป แล้วสองต่อสี่ ยอม อันนี้ยอมไปเลยค่ะ ยอมแพ้เป็นเสมอกัน ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง กระดานที่ห้าจับคู่แมตช์ใหม่นะคะ นี่เราไม่ซีเรียสเรื่องแพ้ชนะ อันนี้เป็นเพราะว่าเราเดินพลาดเอง แพ้ มากระดานที่ห้า เขาตัดข้างอีก เราก็ขึ้นไป ทำเป็นสามเหลี่ยมสั้นรองรับ หมากนี้จริงๆเขาให้เรากิน กินตกไปตาสิบเอ็ดแล้วเขายิงสองเราแล้วหมากตัวล่างเขาขึ้นมาเขาก็ได้สบาย แต่เขาไม่ได้ทำ เราก็ คอยจังหวะว่าเขาจะเดินตัวไหน ถ้าเดินมาสิบห้าเพื่อหนีไม่ให้เราเข้าฮอตเราก็จะไปสิบเจ็ด เพื่อที่จะไปบีบกินตัวล่างเข้าสิบสาม นี่ไปกินไปเข้าฮอต ตานี้ยัง วี่แววการเข้าฮอตสวยหรูโอกาส
Hmm.
แพ้ไม่มีนะปิดประตูแพ้ เพราะเราจะเข้า หมากฮอตถึงสองตัว เราก็เข้าไปเลยรองรับทางนี้ทางหนึ่ง ดีกว่าสองนะคะ เพื่อเตรียมแผนเจาะ นี้เราก็จะวางแผนให้เขากินที่ ยี่สิบหกแล้วเรากินเขาไปยี่สิบสาม แล้วเบี้ยหมากฮอตเขากินเราตกสิบเก้า เราก็กินเขาคืนเสร็จแล้วเราก็มาไล่เบี้ย
Hmm.
สิบสี่ ไล่เบี้ยสิบสี่ น่าจะทัน ทัน เราก็กินตกยี่สิบสี่ เขาขยับตาหนึ่ง เราขยับตา ขยับสองครั้ง เขาก็หมดตาเดินก่อนเรา ก็ชนะไปในกระดานที่ห้านะคะ เป็นกระดานที่สอง แต่ละแมตช์เล่นกันสองกระดาน แต่ตัดสินกันที่สองกระดานว่าจะได้แต้ม หรือเสมอกัน ทีนี้เราก็ขึ้นเป็นทรงห้าแต้ม เขาเป็นหมากเหมือนทรงจะตัดข้างอีก แต่เราเป็นหมากเดินหลัง ก็เลยตัดข้างไม่ได้ เราก็ต่อเข้าไปไว้ก่อน กินสองเลย ตัดสินใจกินสองไม่กินหนึ่ง กลัวเขายิงมาให้เรากินแล้วเขาจะยิงกินสามเรา เอ้ยกินสองเราเข้าฮอต ก็เลยตัดสินใจกินสองไปเลย ตัดตัวสูงเขา อืม ถ้าเป็นท่านผู้ชมจะเดินตัวไหน เราเดินเพื่อเปิดฐาน โอกาสที่จะลุกไปเข้ามา เลยเปิดไปทางนู้น ไม่รู้จะเสียเวลาการเดินไปหรือเปล่า หมากหกต่อหก เราเป็นเรียงหน้ากระดานสีทหารเสือ เขาทรงดาบ
Hmm.
ดาบเดี่ยว ซามูไร เขาขยับขึ้นมา ถ้าเราขึ้นไปห้าแล้วต่อจะดีกว่าไหมอะ หนึ่งไปห้า
Hmm.
กินคนละตัว โอ้เราก็กินเขา เราเหลือสี่ต่อสี่ ตอนนี้ ต้องดูจังหวะดีเราอาจจะเดินแพ้เขาก็ได้ ถ้าเดินขึ้นไปไม่ดีนะคะเนี่ย อืม ก็ต้องเดินมาเข้าฮอต เราก็จะไปกินเขา เขาเดินหนี เราก็จะไปเข้าฮอต จังหวะนี้เราให้เขากิน เพื่อที่จะฆ่าเบี้ยหมากฮอตเขา โอกาสชนะสูง ให้เขากินล่มเป็นการล่ม ล่มปลายกระดานนะคะ นี้ก็ชนะใสๆ กระดานที่หก ก็คิดว่าจะเล่นเพียงหกกระดานนะคะ ต่อวัน ก็ฝากขอขอบพระคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ตลอด สวัสดีค่ะ